ตอนอ้อไปชายแดนอ้อไม่ไลฟ์เลยค่ะ แล้วอ้อไม่ได้บอกเลยว่าอ้ออยู่ที่ไหน ไปชายแดนไม่ไลฟ์สดไม่อะไรเลย จะถ่ายรูปแล้วก็ลงว่าวันนี้ทำอะไรกับข้าวอะไร ใครบริจาคอะไร หมูหมากาไก่ คนเอาของมาให้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้บอกว่าเราอยู่ที่ไหน เอาบอกแค่ว่าอยู่สุรินทร์นะ ไม่ได้บอกพิกัดว่าเราตั้งโรงครัวตรงไหนอะไรเงี้ย จนวันเสร็จสิ้นภารกิจอะค่ะ เราถึงจะบอกว่าเราอยู่ที่ไหน แต่ไปที่นู่นประทับใจหลายอย่าง เห็นถึงความสามัคคีของคนไทย เห็นถึงความมีน้ำจิตน้ำใจของคนไทย เห็นถึงความยากลำบากของคนที่เขาต้องอพยพ แบบมันหลายอารมณ์มากในสถานที่นั้น ในศูนย์อพยพนั้น คนทำงานเหนื่อยแต่ไม่ท้อ คนทำงานโดนตำหนิโดนด่าแต่ไม่ถอย ชาวบ้านออกมาช่วยกันทำอาหารที่โรงครัวออกมาแบบ คือแบบมันมีทุกอย่างจริง ฟีลวันแรกนี่คือ ทางเขมรเองก็เข้ามาขอข้าวกินแต่มาแบบเนียนๆเป็นคนไทยแต่เราดูแบบมันแปลกๆหลายอย่าง มันช่วงวันแรกๆอะมันคัดคนลำบากนิดนึงเพราะคนมันมาเยอะมาก บางทีชาวบ้านอพยพมาถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองไม่มีหมอนผ้าห่มร้องไห้มาก็มีผู้นำชุมชนก็วิ่งหาข้าวของ ก็มาเจอพวกเราพอดีเราก็จัดที่นงที่นอนให้แบบโชคดีตอนนั้นที่อ้อแบบสั่งหมอนเสื่อพัดลมมาแบบเป็นพันชุดอะค่ะ เอาไว้เตรียม น้องๆราชภัฏสุรินทร์ก็น่ารักอาจารย์นะคะ ฝ่ายนักศึกษานะคะ ก็ดูแลดีมาก มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนระหว่างเรื่องชายแดนสองประเทศ เอาอย่างนี้ดีกว่า อ้อเองนะไม่ค่อยกล้าจะไปยุ่งอะไรมาก เอาวิจารณ์ตามแบบเนื้อข่าว แต่ว่าพอมันมีอะไรที่มันละเอียดอ่อนมากๆ อ้อไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่งตรงนั้น แต่เราถามว่าเราเห็นด้วยไหมที่ไทยจะต้องถามว่าไทยยอมไหมไทยก็ไม่ได้ยอม แต่เราพยายามแสดงให้เห็นว่าเราไม่ทำละเมิดข้อตกลง อันนี้อ้อเข้าใจในมุมของฝั่งไทยนะ ทั้งที่แม่งอยากจะแบบเอาสบอนี่ค่ะนะ ทั้งที่อยากจะทำมากนะคะ บางคนถามว่าทำไมมันยังทำได้เลย อ้อถามกลับว่าเราไม่ชอบในสิ่งที่มันทำ และเราจะทำตามมันในสิ่งที่มันทำหรอ เราอาจจะชนะหรือสะใจในระดับในมุมมองของคนในประเทศ แต่เวลาที่เราไปสู้กันในเวทีโลกอ่ะ อ้อเองก็ไปไม่ได้ ทุกคนก็ไปไม่ได้ เราเองขี้เย้ยวเย้ยวเย้ยวอยู่ไปไม่ได้ เวลาเขาไปสู้กันบนเวทีโลก เขาเอาหลักข้อตกลงในการสู้กัน ฉะนั้นเองเรา มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก อ้อก็เลยไม่อยากจะไปแตะตรงนี้เลย ใจก็อยากให้รบกันให้จบ อยากจะเอาคักๆรถนะ เอา กระหน่ำโป๊กไปใส่หัวมันนะคะนะ คือมันไม่ทำตามข้อตกลงเลย ไม่แต่เวลาประชุมอะไรอะไรต่างๆนานาเวลาบนเวทีโลกอะเรามักจะได้รับคำชื่นชมและเหนือกว่าในเรื่องของ การเจรจา บนเวทีโลกคุณเข้าใจไหม เออ ต่อให้มันจะไปพูดตอแหลว่าไทยบุกรุกมันทำนั่นทำนี่มัน UN เขาก็ไม่ได้โง่เขามีตาเขามีช่องทางที่ข่าวกรองของเขาที่ส่งไปถึงสหประชาชาติอยู่แล้ว ต่อให้เขมรมึงจะตอแหลสารพัดว่าประเทศไทยทำร้ายเราแต่อ้อขำมีพวกคนกัมพูชาที่บอกว่าประเทศเขาไม่มีสแกมเมอร์ โอ้ยการศึกษาแม่งเป็นสิ่งสำคัญมากการศึกษานี่แม่งโคตรสำคัญเลยจริงๆอ้อบอกเลยอีพวกเขมรที่บอกว่าประเทศเขาไม่มีสแกมเมอร์ไทยสลายประเทศเขาโอ้ย มึงรักชาติมึงไม่มีใครว่าหรอกแต่มึงยอมรับนิดนึงขนาดประเทศกูกูยังยอมรับเลยว่าคนไทยยังโง่ไปเป็นสแกมเมอร์ เออ จริง ขนาดเราเนี่ยประเทศไทยไม่มีคำว่าตอแหลทะเลาะกันเองก็ทะเลาะให้เห็น <laughs> ไม่ได้สร้างภาพว่ากูรักกันกลมเกลียว ในส่วนปกป้องชาติก็ปกป้องไปแต่เวลากัดกันก็ไม่ได้แพ้ชาติใดในโลก ถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกัน นะคะเราเองก็รู้ว่าคนไทยเราเนี่ยที่ไปทำงานเขมรเนี่ยไม่ได้ถูกหลอกเราไม่เคยโกหกว่าเอ้ยเนี่ยคนไทยถูกหลอกไปเป็น call center ไปเป็นสแกมเมอร์นะไม่ได้ถูกหลอกหรอกค่ะคนไทยรู้ทั้งรู้ รู้ทั้งรู้ว่า ตัวเองจะไปทำอะไรคุณเชื่อไหมเวลาที่มีเคสแบบนี้เข้ามาหาอ้อซึ่งมันมีเยอะมากมาแล้วคุณต้นอ้อคะ ลูกดิฉันโดนหลอกไปทำงานที่สระแก้วโดนหลอกไปปอยเปตค่ะเชื่อไหมอ้อไม่ได้โทษพ่อโทษแม่เด็กนะคะ อ้อไม่ได้โทษญาติพี่น้องเขา แต่อ้อไม่อยากช่วยเลยแรกๆอ้อช่วยนะอ้อประสานงานอ้อพยายามประสานงานช่วยเขาให้ได้กลับมาประเทศไทยแล้วก็มีเคสหนึ่งที่อ้อเคยไปช่วยด้วยอันนี้เด็กไม่ใช่เคสเด็กนี่ไม่ใช่นะก่อนหน้าที่อ้อจะมาเป็นหนึ่งอีกอ้อทำเรื่องค้ามนุษย์มาก่อนโอ้ยุคนั้นน่าจะเป็นยุคของ ตำรวจยุคไหนไม่รู้ที่ไปเอาเด็กมาจากปอยเปตเลยกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มนั้นคือรู้ว่าไปทำอะไรและไปทำมานานแล้วแค่รอบนี้ไปแล้วไม่ได้ดั่งใจที่ตัวเองจะได้ทำอ่ะไม่ได้ตรงสเปคงานไม่ตรงสเปคงอแงอยากกลับพออยากกลับปุ๊บฝั่งนั้นเรียกเงิน 20,000 ในการ ไถ่ตัวเองไม่มีงอแงแม่ไม่มีเงินไปไถ่ตัวเองก็มาแจ้งความว่าถูกหลอกลวงไปทั้งที่พวกคุณไปอยู่กับมันจนเป็นล่ำเป็นสันมีทองมีหยองใส่กลับมา อันนี้ก็เหมือนกันส่งมาบางทีนะคะ บางทีนะ ส่งข้อความมา โดนหลอกค่ะส่ง location มาปุ๊บ มันจะไม่ทันการแล้วค่ะคุณต้นอ้อคุณต้นอ้อต้องไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก่อนดิฉันไม่ได้มีอำนาจที่จะขับรถข้ามไปฝั่งปอยเปตและเอาลูกคุณกลับมาสู่อ้อมกอดคุณได้ คือคุณพูดง่ายอ่ะ ลูกดิฉันโดนหลอกไปไม่ได้โดนหลอก รู้ทั้งรู้ แล้วถามอายุอานามไม่ได้เล็กไม่ได้เป็นเด็กน้อยเบบีนะคะ20 อัพหมดแล้ว โทรศัพท์อยู่ในมือคุณแท้ๆเขามารับคุณอยู่กรุงเทพขับไปสระแก้วเนี่ยมึงถึงสระแก้วมึงมีปากไหมตะโกนให้คนช่วยสิถ้าถูกหลอกอ่ะจะเดินตามต้อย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 ข้ามด่านไปทำไม เลาะป่าไปทำไม มันควรจะรู้ตัวตั้งแต่ เขาบอกว่าให้ไปทำอะไร เขาก็บอกว่าให้มาทำงานเช็คออเดอร์สินค้าไปถึงกรุงเทพพานั่งรถไปที่อื่นก็น่าจะผิดสังเกตแล้วปะ ออกนอกเส้นทางนี่ก็ผิดสังเกตแล้วไหมแล้วมันก็ไม่ได้บอกว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ยไม่ให้ลงรถไม่ใช่นะมันก็แวะปั๊มเข้าห้องน้ำปกติเลยมึงก็ลงรถตะโกนให้คนช่วยสิไม่คุณเต็มใจไปพอไปถึงแล้วคุณตั้งใจจะไปทำอีพวกเว็บ แต่พอไปถึงแล้วมันไม่ให้ทำมันจะให้คุณมานั่งหลอกเป็น call center หลอกคนไทยคุณไม่อยากทำคุณก็เลยงอแงว่าถ้าฉันไม่ทำตรงนี้ฉันจะกลับพอจะกลับปุ๊บยึดพาสปอร์ตยึดนั่นยึดนี่อยากกลับเอาเงินมาไถ่30,000ไม่มีตังค์ ก็เลยบอกที่บ้านว่าถูกหลอกนี่แหละค่ะเหตุผลที่อ้อไม่อยากช่วย แล้วประเทศไทยควรจะมีกฎหมายที่แรงสำหรับคนที่ลักลอบไปทำงานเป็น call center เอาให้หลาบจำ ไม่งั้นมันไม่หมดก่อนจะไปปราบ call center ที่ปอยเปตเนี่ยออกกฎหมายใช้ยาแรงกับคนไทยเนี่ยที่คุณเต็มใจข้ามไปฝั่งนั้นเพื่อมาหลอกคนไทยด้วยกันมึงไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ไม่รู้สึกว่าสิ่งที่พวกมึงทำเนี่ยมันเลวมากเลยใช่ไหม ไปนั่งโทรมาแล้วมาหลอกคนไทยด้วยกันรู้สึกมาด่าพวกกูอีกคนประเภทนี้ควรช่วยไหมคะ ควรจะจับกลับมาแล้วแม่งโดนโทษหนักๆไม่ใช่แค่ปรับ500 1,000แล้วก็ปล่อยติดแบ็คลิสต์แค่นั้นข้ามประเทศมันไม่ได้มันก็ออกช่องทางธรรมชาติอยู่ดี ไม่มีใครโดนหลอกเวลามันหนีมาจากเขมรก็ใช่ไง เชื่อไหม อ้อเนี่ยเคยลงไปแล้วก็ คุยกับตม.อย่างพี่ขุนนะคะผู้กำกับขุนพี่ขุนบอกว่าส่วนมากคนพวกนี้มันรู้ว่ามันไปทำอะไร แล้วเชื่อไหมว่าพอโดนจับกลับมามันก็ไปใหม่ มันก็ไปใหม่ ฉะนั้นถ้าจะปราบ call center เนี่ย เริ่มจากที่อีกตัว call center มันจะทำงานไม่ได้ถ้ามันไม่มีคนช่วยมันก็คือลูกจ้างและลูกจ้างที่แบบ ไปแบบโอ้โหฉ่ำเลยคือคนไทยแม่ง80 ป้า 90% แทบจะ 100% ที่มันเอาคนไทยพวกมึงไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอไปถึงแล้วมึงโทรกลับมาหลอกคนไทยบางคนรุ่นตารุ่นยายรุ่นปู่รุ่นทวดเงินเก็บทั้งชีวิตมึงหลอกเข้าไปหมดเลยสุดท้ายบางคนเขาถึงกับปิดชีวิตตัวเองเพราะอีลูกหลานคนไทยนี่แหละที่ไปหลอกคนไทยด้วยกัน แล้วทำไมต้องไปช่วย ไม่อยากช่วยค่ะบางคนส่งข้อความมาส่ง location มา รีบเลยค่ะคุณอ้อคะน้องไม่ไหวแล้วน้องจะนั่นจะนี่ อ้ออ่านอ้อไม่ตอบเลยอ้อไม่ชอบตอนไปอ่ะไม่คิด มึงงอแงจะกลับเดี๋ยวนี้ให้กู ขับรถข้ามไปปอยเปตมึงบ้าเปล่าควรใช้ยาแรงค่ะสำหรับคนพวกนี้ ไอ้ที่จับกลับมาแล้วอ้างว่าโดนหลอกเขาเพราะกลัวโดนคดีฝั่งไทยไง มันได้ตังค์อ๋อเคยถามคนที่เคยไปแล้วเขาบอกว่าที่ไปเพราะมันได้ตังค์พี่มันได้เงินเยอะจริงแล้วไงอ่ะ เงินเยอะแต่มึงทำเหี้ยอย่างเงี้ยกับคนไทยเหรอ มันได้เหรอ มัน เลวอะค่ะ อุ้ยมาก็จัดหนักเลย ไม่หรอกมันมีมันอย่างนี้มาเยอะมาก อ้อไม่รับเลยค่ะ อ้อจะบอกแค่ว่าคุณก็ไปแจ้งความ แล้วก็ไปตม.อยากให้คุณอ้อดำเนินการให้ค่ะ พอดีว่าไม่สะดวกเดินทาง ก็เรื่องของคุณค่ะ <laughs> ถ้าคุณอยากได้ลูกอยากได้หลาน คุณกลับมาก็ไปดำเนินการเอา ดิฉันไม่เป็นธุระให้กับโจรนะคะ ก็โจรนั่นน่ะ ถ้าไปอย่างนั้นก็โจรนะคะ ไปหลอกคนไทยก็โจรนะคะ ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นไม่ช่วย แล้วก็ไม่ต้องมาร้องเอาด้วย นอกจากว่าเด็กแบบ 13 14 โดนหลอกไปอันเนี้ย หาทางช่วย เพราะเด็กวันนี้เขาไม่รู้ แต่อีกคนโตเนี่ย 20 กว่าแล้วเนี่ย มึงรู้ พี่ว่านักข่าวจะกล้าเปิดชื่อนักการเมืองไหม ไม่กล้าหรอกค่ะ เปิดมาเราก็โดนฟ้องดิ ใครจะไปกล้าล่ะ ใครจะไปกล้าเปิด ต่อให้รู้ก็ไม่กล้าเปิดกันหรอก เปิดก็เดี๋ยวจะซวยเอา โดนฟ้องเอา นอกจากให้นู่นคนอยู่ต่างประเทศเปิด แล้วเราก็แชร์มาเดี๋ยวก็โดนฟ้องอีก ไม่ได้ อยู่ในใจเสมอ หูบอ <laughs> เก็บไว้ในใจดีกว่าค่ะ คุณคิดว่ามีไหมล่ะ คุณคิดว่ามีนักการเมืองไทยเกี่ยวข้องกับขบวนการ สแกมเมอร์ อาชญากร ทางไซเบอร์ไหมของเขมร คุณคิดว่ามีไหม อ้อว่ามี 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ ทำไมประเทศไทยไม่กล้าปราบปราม ทำไมประเทศไทยไม่กล้าปราบปรามอย่างจริงจังสักทีเกี่ยวกับเรื่อง call center ทำไม เพราะอะไร เพราะมันมีผลประโยชน์ไง นี่ถ้าเป็นสมัยการเมืองอ้อฟาดหนักกว่านี้ แต่นี่ไม่ดีกว่า แต่ว่าอ้อแค่รู้สึกว่าเคสที่เข้ามาหาเราเนี่ย โดนหลอกเยอะมากเกี่ยวกับ call center เยอะมากๆ แล้วเอาพูดตรงๆว่าการปราบการจัดการเขมรในเรื่องของชายแดนเนี่ย ต้องจัดการให้ถูกจุด เล่นหัวใจของมันดิ เล่นแหล่งเงินของมันสิ ก็คืออะไรอะ call center อ้อบอกเลยว่าตำรวจไทยเก่ง ถ้าตำรวจไทยทำ ทุกอย่างทุกเรื่อง จริงๆ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ ถ้าไม่ได้รับการอนุมัติจากรัฐบาล อำนาจต่างๆ ที่มันต้องข้ามประเทศเนี่ย ตำรวจก็ไม่สามารถทำได้ ถ้าตำรวจได้รับ การประสาน หรือได้รับการอนุมัติทุกอย่างจากรัฐบาล มันทำงานง่ายมากค่ะทุกคน คุณเห็นไหม คุณเห็นไหมว่าเกาหลีเขาเอาจริง เพราะเกาหลีเขาไม่ได้มีผลประโยชน์อะไร กับประเทศเขมรอยู่แล้ว ประเทศเขมรมีอะไรอะคะ มีทรัพยากรอะไรที่เราต้องคอยทนุถนอมมัน แหล่งน้ำมันเหรอคะ แร่เหรอ มีไหม หรือเอาเงินไปฝากไว้ที่ธนาคารเขมร เลยกลัวมันยึด แล้วคนเขมรจะมาแบนไทย มึงแบนอะไรพวกกู แบนอะไรก่อน แบนอะไร ชีวิตมึงตั้งแต่เกิดยันจนวันเผาอ่ะ ก็พึ่งไทยทุกอย่างแล้ว ตั้งแต่ไฟฟ้าแล้ว ตั้งแต่ไฟฟ้าแล้ว ยังแต่หมอตำแยเนาะ บังเอิญว่าอยู่เมืองไทยมืดแหละ คือเราไม่ได้มีอะไรที่ต้องพึ่งมันเลย เอา ไม่มี คือไม่เข้าใจว่าการค้าระหว่างประเทศมันก็พึ่งเรา มันมีอะไรที่เราต้องไปพึ่งมัน ต้องอาศัยมันว่า อ๋อ ถ้าขาดตรงนี้ไปเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไฟฟ้าเหรอ แร่เหรอ น้ำมันเหรอ อะไร ดินลูกรังจากเขมรเหรอคะ มันเยอะ เราช่วยมันจนเคยตัวไงคะ เราช่วยมันจนเคยตัวค่ะ ที่อ้อดูว่าต้องง้อเขมรขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะว่ามีอะไรที่เขมรกุมความลับของนักการเมืองไทยไว้ได้ ไว้หรือเปล่า มีอะไร เขากุมความลับอะไรไว้ไหม เออ เอาเงินไปฝากไว้ประเทศเขาไหม กลัวฮุนเซนยึดเหรอ ฮุนเซนแน่จริงเปิดรายชื่อเลย นักการเมืองไทยเปิดเลย เปิดเลย บักฮุนมาเน็ตนี่ เรื่องจริงมันทำอย่างหนึ่ง แต่ต่อหน้าสหประชาชาติมันก็ตอแหลไง แต่มันก็ตอแหลไม่ได้หรอกค่ะ สหประชาชาติเขาไม่ได้กินหญ้าค่ะ เขากินข้าว เออ สหประชาชาติเขากินอะไรที่มันเป็นประโยชน์ ไม่ได้แดกหญ้าเหมือนคนเขมรค่ะ ที่หลอกอะไรแม่งก็เชื่อไปหมด เขารู้ ฉะนั้นเองไทยเองเราก็อย่าไปเพลี่ยงพล้ำกับสิ่งที่มันยั่วยุ หรือสิ่งที่แบบไปทำอะไรที่มันทำให้เข้าทางพวกมันอะ มันละเมิดเราก็อย่าไปละเมิดตามที่มันละเมิด เพราะคะแนนเรานำอยู่ในเรื่องของเวทีโลกนะคะ